สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวสามัคคีนี่จะเป็นสะพานลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสะพานลาวนครพนมเนาะ ที่มาดามไปมาแล้วเนาะก็เลยเอา มาฝากพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งไปนำกันสมัยเจ็ดปีที่แล้วมาดามก็ได้มายืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ล่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลาวสามัคคีกันเลยไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวสามัคคีของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ของเซียนหนุ่มเมื่อคืนเข้าไปตัวหลุดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่ายังไม่หลุด เกือบแตกสามตัวพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกสามตัวนะคะ เพราะว่า ลาวพัฒนาออกสุลาวสามัคคีขอโทษเพราะว่าศูนย์เก้าหกเพิ่นให้มา ศูนย์แปดหก แต้มเดียวแต้มเดียว แต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องแต่ตัวรูดหกยังมาให้เห็นเนาะให้หกแปดออกหกเก้า แล้วก็กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับสู่คู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่มาดามลงคลิปไปเมื่อวาน มาดามเอาผิด ที่ว่าเลขลาวสามัคคีออกไปเอาลาว วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เขียนลาวสามัคคีแต่ว่าเป็นลาว วี ไอ พี เป็นลาว วี ไอ พี เมื่อวานนี่ นี่ตัวนี้ แต่ว่าลาวสามัคคีสิออก ตัวใดเด้อเดี๋ยวมาดามจัดให้พ่อแม่พี่น้องลาวลาวสามัคคีออกตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเก้าหนึ่งสาม เจ็ดเก้าเนาะ เก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าของเลขมีที่มาเอาของซ่องเอาของเซียนหนุ่มมือนั่นเนาะ ต้องเป็นชุดนี้พ่อแม่พี่น้องชุดนี้บ่แม่นมาดามก็เลยผิดพลาดประการใด ผิดอย่างมหันต์ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้สิบ่ให้ผิดเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ อันเพิ่นก็แฮงว่าอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาดามอัน ไปทำธุระเนาะไปนครพนมแล้วลงคลิปแบบด่วนๆบ่ได้เช็คอย่างละเอียดไปเขียนเอา วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้องแต่ก็เป็นลาวสามัคคีแต่ว่าเป็นรอบ วี ไอ พี บ่ได้เป็นรอบลาวสามัคคีธรรมดา อันที่จริงแล้วก็แม่นอยู่อันเดียวกันอ้าวมื้อนี้ มาแล้ว ลาวสามัคคีแน่นอน เช็คให้เรียบร้อยแล้วค่ะเอาถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปด ตัวกันก็จะเป็นศูนย์สอง สามตัวสามหาง ศูนย์ สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์สองศูนย์ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองเจ็ดแล้วก็สองแปด สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะมื้อนี้บ่พลาดดอกพ่อแม่พี่น้องแสดงว่ามี เอฟ ซี ลาวสามัคคีหลายอยู่ เขามาคอมเมนต์หลายหลายว่ามาดามลงผิดมาดามลงผิดเลขลับนางฟ้าไม่ผ่านเมื่อคืนต้องกราบขอโทษขออภัยวันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เจ็ดกับเก้าสองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีเจ็ดสามเจ็ดห้าเก้าสามเก้าห้า เบิ้ลก็จะเป็น เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางสามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ด เน้นไปที่เก้าสามแล้วก็ห้า เก้าห้าเนาะค่ะเนาะสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดเก้าห้า บุ้ยเบาครับเจ็ดเก้าสามค่ะ เอาแคปหน้าจอละไปต่อเอากราบขอโทษขออภัยกันเว้าผิดเว้าบ่ถูกเนาะทุกคนก็ต้องมีผิดแหละพ่อแม่พี่น้องบ่มีผู้ใดสิถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปดอกเนาะ มีผิดพลาด มั่ง ก็ให้อภัยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ บ่มีผู้ใดอยากทำผิดไปตลอดอ้าวซอเสชัยคือบ่ไป มื้อนี้หรือแม่นผิดงานบ่มาผิดงานคือข่อยนี่บ่ นะคือข่อยมาดามนี่บ่เจ้ามาผิดงานบ่เจ้ามาลาวสามัคคีบ่นี่ชอเชษชัยให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีสามหก สามแปดห้าหกห้าแปด ตัวกันก็จะเป็นสามห้าสามตัวสามหาง สามห้าหกสามห้าแปดสามสามห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สาม ที่ห้าหกแล้วก็ห้าแปดสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สาม ห้าหกสามห้าแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใครเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ ล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยกะบ่ไปเนาะมือนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับหกสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง หก ศูนย์หกหนึ่ง ตัวกันก็จะเป็นสี่สองสามตัวสามหางสามตัวสามหางก็จะมี หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่งหกสี่สองเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหกสี่หกสี่สองแล้วก็สองตัวเน้นก็จะมีหก มีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สามตัวเน้นสองหางหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่งเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิก พารวยวันนี้เนาะเพื่อจะได้ไปลาวสามัคคีกันขึ้นนี่สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของซ่องสุวรรณเอาซ่องสุวรรณกับบ่ไปต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับซ่องสุวรรณเด้อค่ะเด้อ ชอบของใครก็จิ้มของคนนั้นนะพ่อแม่พี่น้องจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแค่แนวทางเนาะ อ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ของซองสุวรรณว่าจะเข้าจะปังไหมจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับแปด สองตัว สี่หางหกสองหกสี่แปดสองแปดสี่ตัวกันก็จะเป็น หกแปดสามตัวสามหางหกแปดสองหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่หกสอง สี่แปด สามตัวเน้นหางเดียวหก แปดสี่ สี่แปดพนะแปดสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะไปกับซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนซองสุวรรณเนาะพ่อแม่พี่น้องที่บ่เข้าบ่ปังกะขอโทษขออภัย แฟนคลับทางช่องเนาะแล้วไปต่อเป็นของ ของแรกนี้ที่มาก็ไม่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย เลขมีที่มา เป็นน้ำผิดพลาดไปบ่เมื่อวานเนาะบ่เข้าเนาะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปต่อมื้อนี้มื้อใหม่ต้องไปเด้อบาดนี้เนาะเลขมีที่มา อ่ะจะพิจารณาให้ดีบ่อยากให้บาบาดบก <laughs> บ่อยากให้ ขาดบก ขาดบก บ่อยากให้ขาดตกบกพร่องพ่อแม่พี่น้องแน่แต่เว้าก็ยังบ่เข้าท่าอยู่มาดามบ่มันสิได้เซาอีหลีบ่สิบ่ได้คิดฮอดกันอยู่บ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคันเซาเนาะ เอ้าอย่าฟ้าวให้เซาเถาะยังมีลมหายใจสู้ไปต่อคือเก่านั่นล่ะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางสองตัวก็จะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดตัวกันก็จะเป็นหนึ่งเก้าสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามหนึ่งเก้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขนี้ที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของดารามาดามกะบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ของมาดามกะบ่ผ่านขอโทษขออภัยคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้อยู่นำกันไปโดนๆฟังเสียงกันไปนำสะก่อนเนาะค่ะเนาะเอามาดามที่ให้ตัวใดสิเข้าสิปังบ่เนาะค่ะเนาะมาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หางห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวกันจะเป็นห้าเจ็ดสามตัวสามหางก็จะมีห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวห้าเจ็ดแปดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขเอที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเนาะค่ะเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ